สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณลูกค้าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
โอ้โห
เข้าสู่อีเวนต์งานครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของรายการ
นี่
Shop Channel ของเราค่ะ
ถูกต้องนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันงานใหญ่เลยที่ชื่อว่า Jewelry Pop Up Store นะครับก็ขอต้อนรับแขกของเราด้วยทั้งแขกผู้มีเกียรติแล้วก็เหล่าลูกค้า
ใช่ ค่ะ อือหือ
วี ไอ พี ด้วย
ใช่เลยค่ะ
จะบอกว่าวันนี้นะครับ Jewelry เตรียมมาพิเศษมากเบล
อ่าฮะ
ทั้งดีไซน์ราคาและคุณภาพด้วย
ค่ะ เรียกว่าสุดพรีเมียม exclusive สุดๆเลยนะคะต้องเรียนบอกเลยว่าอย่างตัวเราเองค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลยค่ะพี่วิน
โอ้โห ครับ อ่า มาก ๆ เลย
เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่คุณลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาเห็นบรรยากาศสดๆในการไลฟ์ของเราด้วย
ครับ ถูกต้อง จะบอกว่าก่อนจัดรายการเมื่อกี้นี้นะเจอคุณลูกค้าด้วยมีการเซลฟี่กันด้วย
ค่ะ อือหือ โอ้ยน่ารัก
อิจฉาไหม
น่ารักจังเลย เดี๋ยวต้องไปเซลฟี่บ้างนะคะแล้วก็วันนี้อย่างจิวเวลรี่ของเราเนี่ยอยากจะเน้นย้ำนะคุณผู้ชมขาหลาย
ถูกต้อง อ่าฮะ ครับ
ๆ แบรนด์ของรายการของเรานะคะ ก็ได้รับมาตรฐานแล้วก็การรับรองจากโครงการ
อืม ว้าว
Buy with Confidence ซื้อด้วยความมั่นใจจากสถาบัน
ถูกต้องแล้วนะครับ อืม
จี ไอ ทีนะคะ
โอ้โห เยี่ยมมากเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าเรามั่นใจได้ในคุณภาพแล้วก็จะได้ซื้อจิวเวลรี่ที่เป็นของแท้อย่างแน่นอน
ครับ นี่ โอ้โห
เย้
แต่ว่างานนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้
ค่ะ
ถ้าขาดบุคคลสำคัญสองท่านนี้
อ่า
ท่านแรกนะครับเป็นซี
ค่ะ
อี โอ ของช่อง Shop Global กับคุณใหญ่นะครับสรโชติอัมพันธ์วงศ์ครับ
ค่ะ และอีกหนึ่งท่านขาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เรียกว่าให้เกียรติมาอยู่กับรายการมาที่รายการของเราเลยนะคะ
โอ้โห ครับ
จากผู้อำนวยการสถาบัน จี ไอ ทีนะคะ
ตัวจริงเสียงจริงเลย
มาเองเลยนะคะผอ.สุเมธประสงค์พงษ์ชัยนะคะกราบสวัสดีทั้งสองท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว สวัสดีครับโอ้โห
ว้าว เป็นเกียรติมากๆค่ะ
งานวันนี้คือยิ่งใหญ่มากแล้วก็ปังมากๆดีมากๆเลย
อือหือ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้พี่ใหญ่เนี่ยกล่าวถึงงานแล้วก็ความพิเศษวันนี้หน่อยครับ
ครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะของการเปิดสตูดิโอ
เย้
Shop Channel นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ให้ลูกค้าที่มีบุญคุณกับเราทุกท่านนะฮะ
อืม
ได้เข้ามาช็อปนะฮะจิวเวลรี่กันสดๆนะใน
อืม
ค่ะ
รายการนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
อือหือ
เป็นครั้งแรกที่ตั้งแต่เปิดบริษัทมานะฮะ
ครับ
ก็จริงๆเนี่ยคอนเซปต์วันนี้ก็ได้คุยกับท่านทางผอนะผอสุเมธนะครับ คือเราเนี่ยทำงานร่วมกันแล้วก็มีวัตถุประสงค์ต้องการจะสนับสนุนนะฮะส่งเสริมจิวเวลรี่ที่ได้รับมาตรฐาน
ค่ะ
จากสถาบัน จี ไอ ทีนะฮะเป็นโครงการ
อือหือ
Buy with Confidence ซึ่ง Shop Channel ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เนื่องจากช่องเราเนี่ยก็ขายจิวเวลรี่เป็นหลักนะฮะ
ครับ
เราก็ต้องการจะยกระดับแล้วก็ปรับเรื่องมาตรฐานเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาซื้อของที่
ครับ
Shop Channel เนี่ย เราต้องการให้ได้ของที่มีคุณภาพดีไปจริงๆแล้วเราเรา
ครับ อื
อืม
ต้องการจะรักษาคุณภาพนี้ตลอดไปนะ
ม ครับ
ก็เป็นที่มาของการเปิดนะฮะช็อปสตู
ค่ะ
ว้าว
ดิโอของเราวันนี้นะครับ
ครั้งแรกเลยพี่ใหญ่
ครับครั้งแรก
เรียกว่ามั่นใจ
ครั้งแรกใน
ค่ะ
ได้มากขึ้น
ประวัติศาสตร์มั่นใจได้มากขึ้นพรีเมียมมากขึ้นแล้วมา
พรีเมียมมากขึ้น
ค่ะ
เห็นกันสดๆเลยว่าเราขายกันยังไงของแล้วเป็นยังไงนะได้รู้จักกันมากขึ้นใกล้ชิดมากขึ้นมีร้านกาแฟด้วย
อืม ครับ ถูกต้อง อะฮะ
ตอนนี้ใครใคร
อ้าวไม่ทาน
ใครที่ยังไม่ได้มานะฮะ
มาได้นะ
ค่ะ
ครับ
มาได้นะครับแล้วเดี๋ยวงานแบบนี้เราจะจัดจัดต่อเนื่องนะครับอาจจะเป็นเริ่มจาก
ค่ะ
quarter ละครั้งหรืออาจจะเป็นเดือนละครั้ง
โอ
เราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะฮะเรากับลูกค้าเชิญนะครับตอนนี้ใครยังอยู่ที่บ้านยัง
้ ครับ
ค่ะ
ไม่สายนะฮะของยังมีตอนนี้มีเมื่อเช้ากวาด
<laughs> ยังมีอยู่
แอบ
กว้านไปเยอะแล้ว
ใช่ไหมคะ
สอบถามว่าราคาเนี่ยในสตูดิโอของเราพิเศษไหมเอ่ย
ฮะ ครับ ถ้ามาที่งานนะฮะได้ราคาพิเศษ
ครับ นี
เรียก่ ว่าต้องมาที่งานเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซื้อบนทีวีก็ยังไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกท่าน
ซื้อทีวีก็ที่โชว์อยู่ในที่งานนะฮะ
ดูหน้าพี่ใหญ่ไว้
กล้อง
ครับ
นะครับมาถึงงานปั๊บนะครับ
ซูมค่ะ
ฮะ
ซี อี โอ เราเลยค่ะ
วิ่งมาหาคนคนนี้เลย
ครับครับ
ค่ะ
พี่ใหญ่นะครับสมทศอัมพันธ์พงศ์ขอส่วนลดเลย
ยินดีครับ มาเลยครับ ได้เลยครับมาเลยครับขอให้มามาเจอผมเดี๋ยวคุยกันเลย
เยี่ยมมาก
นี
ครับมาเลยครั่บ
คุยกันเลยหลังไมค์นะคะ
โอเคครับเรียบร้อย
ครับ
และแน่นอนวันนี้เนี่ยผอ.สุเมธขาใ
ครับ
ครับ
ห้เกียรติมาอยู่กับรายการของเรามา Open Studio กันเลยนะคะผอ.ต้องเน้นย้ำความมั่นใจให้กับแขก
ครับผม
วี ไอ พี ของเราทุกท่านแล้วก็ลูกน้อง
ทุกคนเลย
ครับ
ลูกค้าของรายการเราที่กำลังรับชมอยู่นะคะว่า
ครับ อื ม
ความมั่นใจที่จะซื้อจิวเวลรี่กับ
อืม
Shop Channel ของเราเนี่ยมั่นใจได้แค่ไหน
ว้าว
ครับผม
อืมค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าจี
ค่ะ
เอ ที เราเนี่ยหลายท่านอาจจะสงสัยว่า
อืม
จี เอ ที คือใครนะครับ
ครับ
อืม
เราคือสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาตินะครับ เป็นองค์การมหาชน
ค่ะ อืม
เป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
หน้าที่หลักๆของเราคือเราเป็นห้องปฏิบัติการในการตรวจสอบหรือว่าเป็นแลบแห่งชาติทาง
อืม
ค่ะ
ครับ
ด้านของอัญมณีและก็โลหะมีค่าทุกประเภท
อือหือค่ะ
นะครับ เอ่อเรามีโครงการหนึ่งที่เรียกว่า Buy with Confidence
อืม
ค่ะ
นะครับซื้อด้วยความมั่นใจ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นบูรณาการระหว่างหน่วยงานของรัฐทั้งหมดนะครับ
ครับ
เพื่อขึ้นมาปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคกับ
โอ้โฮ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามา เพราะว่าเมืองไทยเราเนี่ย
ครับ
เราทำทางด้านของจิวเวลรี่แล้วส่งออก
จิวเวลรี่ใช
ใช่
จิวเวลรี่เนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลก
่
เป็น
ค่ะ
นะครับ
เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
อืม
เอ่อเรามีเรื่องของวิวัฒนาการในเรื่องของการเผาพลอยการเทคนิคต่างๆเพื่อปรับปรุง
ครับ อืม
อืม
คุณภาพให้มันดีขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นจุดแข็งของประเทศไทยเรา
อืม
จี เอ ที เราเข้ามาในบทบาทของการเป็นแลบนะครับ
อืม
การเป็นสถาบันการศึกษาทาง
อืม
ค่ะ
ด้านของอัญมณี
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์วิจัยตั้งแต่ต้นน้ำเลย เก็บตัวอย่างพลอย เก็บตัวอย่างอัญมณีจากทั่วโลกเข้ามาเพื่อทำการวิเคราะห์
ค่ะ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นอย่างที่ที่เรียนนะครับ ว่าเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนให้อุตสาหกรรมตัวนี้
อื ม
อื
นะครับ เราก็เลย
ม
ทำโครงการนี้ขึ้นมาร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับกรมการท่องเที่ยว
ครับ
กระทรวงการท่องเที่ยว
อือฮึ
ค่ะ
รวมถึงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตำรวจท่องเที่ยว
ครับ โอ้เยี่ยมยอดมาก
เพื่อที่จะผลักดันโครงการนี้เนี่ย ให้เกิดความเชื่อมั่นให้เกิดความมั่นใจในกลุ่มของผู้ซื้อนะครับว่า
อืม
อืม
สินค้าที่ผ่านการตรวจหรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะการันตีได้ว่าของที่ท่านซื้อไปเป็นของแท้นะครับ
ครับ โอ้โห
ค่ะ มั่นใจได้นี่ท่านผอ
มั่นใจได้เลย
ครับ
ตอกย้ำแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง ทุกแบรนด์ที่ว่ามีการขึ้นว่า
ครับ
Buy with Confidence
อืม
ใช่ครับ
มั่นใจได้เลย
ครับเราเราจะมีการออกใบรับรองให้ร้านแล้วก็สินค้าที่มีการขายนะครับก็จะมีการส่งตรวจ
ค่ะ อื
ครับ
นะครับในในแลบของเราแล้วก็จะมีในใบ
ม
cer ซึ่งเป็นใบ
อ่า
cer ของ Buy with Confidence โดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับให้กับผู้ประกอบการเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
โอ้โห
ใช่เลย
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการกล่าวเปิดงานเนาะกับ
เนาะ
ครับ
Jewelry Pop Up Store ของเราครั้งแรก
ครับผม
ค่ะ
ได้อย่างยอดเยี่ยมมาก
ใช่
ครับ
มั่นใจได้แล้วหนึ่งท่าน
เลย
แล้วก็ส่วนลดอีกหนึ่งท่านด้วย
ค่ะ
ดีมากๆเลย
มาเลยครับขอให้มาเดี๋ยวมาดี
ต้องตรงนี้แหละ
ครับ
มีลดพิเศษให้ครับเชิญเลย
นี
นี
ครับ
่แต่วันนี้นะคะ
่
ต้องบอกเลยว่าจิวเวลรี่ของเราเนี่ยสุด
ครับ
Exclusive
ว้าว
พิเศษมากๆ
อ่าฮะ
ได้แอบดูแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านผอได้แอบเห็นแล้วเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เห็นบรรยากาศกันนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยเรามีเจ้าไหนมีแบรนด์ไหนมาฝากบ้างไปทางด้านนี้เลย
ครับ มาตามมา มา มาครับมาครับ ครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นี่
อ้าว
ขอเชิญเล
เริ่มต้นจาก
ครับ
ย
แบรนด์แรกของเราก่อนเลยกับเคาน์เตอร์นี้น้องเบล
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำเลยครับอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไรครับเนี่ย
ค่ะจากแบรนด์ The Nine Diamond นะคะ
ครับ
เจนายไดมอนด์ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องบอกว่าเราเป็นสมาชิกของ จี เอ ที เหมือนกันนะคะ
ครับ
ครับ
อือหือ
อ๋อ
แล้วก็สินค้าของ The Nine Diamond นะคะ เราคัดสรรเฉพาะเพชรน้ำที่เป็น Colorless
อืม
ตัวเรือนสิบแปด
อืม
เค
โอ้
อืม
สินค้าที่ซื้อทุกชิ้นนะคะ จะได้ใบรับประกันนอกจากทางร้านเราจะได้
ครับ
double เขาเรียกว่า double การันตี
โอ
อืม
เป็น
้
mini report จาก จี เอ ทีให้
มั่นใจมาก
อ๋อ
มั่นใจใช่ค่ะ
ขึ้น อ่า
คอนเซปต์ของที่นี่เป็นยังไงเนี่ยคอนเซปต์ของ
นะคะ คอนเซ็ปต์ของเราส่วนใหญ่จิวเวลรี่ที่เราเลือกใช้เราจะเลือกใช้ที่เอ่อออกแบบที่ลูกค้าสามารถใส่ได้เป็น
อือหือ
everyday look
อืม
ในขณะที่
ครับ
นอกจากจะใส่ได้หลายเป็นเอ่อประจำวันแล้วคุณสามารถใส่เป็นงานได้อย่าง
อือหือ ครับ ก็คือมีความคลาสสิก
อืม
ใช่ค่ะเป็นคลาสสิกแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยคือใส่ได้ต้องบอกว่าตลอดกาล
อืม
โอ
อ
นะคะต้อง
้
ืม
ดีไซน์เราจะเป็นลักษณะนี้อย่างเช่น
อ่า
อืม
กำไลอันนี้นะคะ
ครับ
ฝังด้วยเพชรสามตังแต่ดูเหมือนยี่สิบตัง
โอ้โห ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเราเราออกแบบด้วยการ
เป็นเทคนิค
ครับ
เจียจานเป็นเทคนิคใน
ในการทำออกแบบ
อ่าฮะ
การออกแบบ
โอ
ทั้งวง้เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ น้ำทั้งมวลเนี่ยเออประมาณหนึ่งกะรัตกับห้าสิบเจ็ดตัง
หนึ่งกะรัตห้า
กะรัต
อืม
สิบเจ็ดตังค์
ใช่ค่ะ
แอบถามว่าราคา
ได้ ต้องบอกว่าราคาในงานนี้พิเศษค่ะเหลือเพียงเจ็ดหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
ว้าว
น้องเบล
จากจากแสนกว่าบาทนะคะได้ค่ะ
เดี๋ยวหลังไมค์เราเจอกันนะคะพี่ค่ะ
จากแสนกว่าบาทเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะค
ดีค่ะ
อยากอยากให้ดู
มาต่อกัน
ะ
ตัวอย่างนิดนึง
ได้ดู
นี่
ได้ได้
อย่าง
นี่เดี๋ยวให้กล้องซูมหน่อยนะคะ
ได้ครับ อ่ะอันนี้คือใบนี้เลย
ค่ะ
กล้องซูมเลย
เรื่องเรื่องของใบใบรับรองนะครับเวลาสินค้าที่ส่งตรวจเนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดของสินค้านะครับ
ค่ะผอ ค่ะ อืม
ครับ
น้ำหนักต่างๆนะครับแล้วก็ประเภทซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเป็นการรับรองว่าสินค้านั้นเป็นของแท้
อือหือ
อ่
ค่ะ เนี่ยต้องแบบนี้เลย
นะครับ
า
นะคุณผู้ชมสร้างความมั่นใจขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
ขอบพระคุณมาก
ครับผม
วันนี้เดอะ
ครับ
เลย
ไน
ครับ
มา
ไดมอนด์นะ
ทำงาน
ขอบคุณมากนะครับ
คะ
ไปครับ
ป
มาต่อกันอีกหันึ่งบูธ
งๆ
คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างนี้ช่องของเรากับพี่แพทของเรานั่นเอง
นั่นสิ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงครับ
เชอริซ่
อันนี้คืออะไรบ้างครับ
ยังไงคอนเซ็ปต์ยัง
า
วันนี้นะคะก็คือมาจาก
ไงครับนี่
คือแบรนด์ของเราเนี่ยมาบริษัทเชอริซ่านะคะ แล้วก็เรามาขายที่นี่ก็คือในแบรนด์ของมันตราแอนนาลาแล้วก็เบสลัก
อืม ครับ
นะคะ ของเราคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมีคุณภาพที่เป็นพรีเมียมเลยเราคัดเกรดมาพรีเมียมเลย
อื ม
เพราะฉะนั้นรับประกันได้เลยว่าทุกชิ้นเนี่ยที่ท่านผู้ชมได้ไปเนี่ยราคาดี
ครับ อืม อ่า
คุณภาพเยี่ยมแล้วก็เกรดดีมาก
ครับ อย่างจิวเวลรี่เนี่ยก็จะไม่ใช่เกรดแค่หินแต่เป็นจิวเวลรี่เป็นอัญมณีอ๋อ
ๆไม่ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีกับเครื่องรางซึ่งมาจากวัดแท้ด้วย
อืม
โอ้
อืม
โอ้โอ้ข้าง
นะคะสาย
อืม
ล่างนี้ครับ
มูเลยของแท้รับประกันนะคะ
ครับ
แล้วก็มี จี ไอ พี นะคะ
ครับนี่เลยขาดไม่ได้
ไม่ต้องห่วงนะคะบริษัทเรามีแน่นอนนะคะ
พี ไอ พีพี ไอ พีนี่
โอ้โห
เพราะฉะนั้น buy with confidence แน่นอนค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องของราคา
แล้วก็ ได้ค่ะ
คร่าวๆเท่าไหร่เอ่ย
คร่าวๆเนี่ย หลักพันก็มี
หลักพัน
อืม
ต้นๆก็มี แล้วแต่เลยเนี่ย
โอ้
ไหมทอง
เขาลอง
หนูขอ
นะคะ
เขาลอง
สักเส้นได้ไหมคะ
ลองลอง
ได้
พี่แพท
พี่ใหญ่ต้องมีแล้ว
เลยค่ะ
ขอลองสักเส้น
นะ
จองไปแล้วเมื่อกี้จองไปแล้ว
ได้ไหมอ่ะ
ไหมทองนำโชคนะ
จองไปแล้ว
ไหมทอง
เนี่ย
อ่า
วันนี้คุณใหญ่
นี
ระดับพี่ใหญ่เบล
้
ไปหนึ่งเส้นแล้วค่ะ
ต้องเป็นเส้นใหญ่เม็ดใหญ่จัมโบ้อย่างเดียว
นี่
พี่ใหญ่เหมาะมาก
เหมาะมากพี่ใหญ่
ทีมงานคิดเช็คบิลเลย
เช็ค
คิดตังค์
ก็มีโป่ง
บิลเดี๋ยว
เลย
โป่งขามวันนี้ก็สวยมาก
รอเช็คบิลนะคะ
ของผมเส้นหนึ่ง
อุ้ย
อันนี้คือโป่งขามไม่ใช่
อันนี้คือซูเปอร์เซเว่นมะ
ฮะอะไรฮะ
ค่ะอันนี้คือโป่งขาม
ครับ
โอ้บอกอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
สวยมาก
ไม่เคยเห็นเลยอันนี้
ใช่ค่ะ
คือ
ค่ะ
เนี่ยเกรดพรีเมียมอันนี้คือ Super Seven จะต่างกันใช่ค่ะ
ของดีมากอลังการพรีเมียมมาก อ๋อนี่คือซูเปอร์เซเว่น
อื
อ่า
ม
แล้วก็มีไหมเงิน
ครับ
ไหมเงินด้วย
ครับ
โอ
มีหวานหวานไหมคะพี่แพท
้
หวานหวานมีเยอะเลยค่ะนี่เลย
อันนี้เหมาะกับวินนะซูเปอร์เซเว่นนะ
ขอเส้นหนึ่ง
นี่นี่ออกชมพูเลยออก
หวานหวานจะมีมอร์แกนไนท์คุณไซส์
อ่าฮะ
ขอเส้นหนึ่ง
อื
ได้ค่ะ
ขอไปเลยเอาไม่ใช่
ม
ได้เลยค่ะ
บูธนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
ครับ
วินขอไปเลยนะ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ไปด้วย
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ขอบพระคุณมากนะครับ
ฮะ
มีกล้องเป็น
เพลินมาก
เจ้าพยาน
ค่ะได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
มามาต่อกัน
โอเค
โอเค
คนนี้ก็คุณหน้าคุณตาเก่งดี
นะครับครับ
ใช่ค่ะ
คุณอาร์มสวัสดีคุณอาร์ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พานา
เอาวันนี้ของพานาครับเป็นพานา
ค่ะ
พานาจิวเวลรี่มาร์ท
แล้วก็จะเป็นแบบพานาคอลเลกชันที่เราจะมาวันนี้มาทั้งแบรนด์ที่เป็น
ครับ
Royal Gem Square ที่เป็นตัวท็อปของเราซึ่งตัวท็อปเนี่ยเป็นงานแพลทินัม
ว้าว ครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจริงๆในช่องค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็มีอัญมณีอย่างพลอยที่มาวันนี้ก็จะมีแบบว่าแหวนไพลินซีลอนไซส์แบบ
อืม โอ
แปดกะรัต้ คือแบบไซส์ใหญ่มากเนี่ยครับผมขออนุญาต
อ่าฮะ
เนี่ยครับผม
อันนี้จัมโบ้มาก ๆเลย
แล้วก็คือไซส์ใหญ่แบบใหญ่มากนี่นะครับผม
โอ้
นี่แล้ว
สีนี่คือ
อันนี้เป็นสีเป็นสี blue ปกตินะครับผมแต่ว่า
อ่า
สวยมาก
อันนี้เป็นพลอยสดนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งวันที่จะมาอยากแนะนำก็อันนี้เป็นแหวนหยกเป็น
โอ้ ครับ
Imperial Jade อันนี้เป็นดีไซน์แบบคลาสสิก
หยกจักรพรรดิ
นึกว่ามา นึกว่ามาร
ใช่ครับผม อันนี้คือแบบว่าเนื้อใสแล้วก็สีดีมาก
โอ้
เนื้อแก้วมาก
แล้วแล้วเพชรเป็น
ปัจจุบันนี้หายากมากแล้วนะ
น้ำเก้าสิบแปดวี
ใช่ค่ะ
เอส ครับผมแต่
โอ้โห
ที่สำคัญคือเราเป็นงานพรีเมียมที่เป็นตัวเรือนแพลทินัม
เรียกว่าวันนี้คือสเปคของพลอยเราคือจัดเต็มมากๆอ่าฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วลดเยอะมาก แต่ไม่พูดถึงไม่ได้กับอันนี้เลยพญาครุฑหลวงพ่อวรา
อ
ว้าว
เนื้อทอืงคำอันนี้รุ่นเปิดขุมทรัพย์ปี
ม
หกสิบ เนื้อทองคำซึ่งตอนนี้ไม่มีขายแล้ว
ของขลังหายาก
ไม่คือหาของไม่ได้
โอ้
ถ้าเช็คราคากันปัจจุบันถ้าเนื้อทองคำนะครับก็ประมาณต้องมีเอ่อ
ครับ อ่าฮะ
แปดเก้าหมื่นต่อองค์แต่แต่อันนี้เนี่ยใน
แปดเก้าหมื่น
อืม
ราคานี้แค่แสนต้นๆ เพราะอันนี้ล้อมเพชรอีกกะรัตกว่า
โอ้ และเห็นว่าทางคุณอาร์มเนี่ยมีการทำเป็นดีไซน์ของจิวเวลรี่เพิ่มให้ด้วยเพิ่มเพชรเพิ่มทองด้วย
ครับผม ใช่ครับผมก็คือเพิ่มปีกขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น เรียกได้ว่าแบบว่าดีไซน์อลังการมาก
โอ้โห
และเป็นเพชรน้ำเก้าสิบแปด วี เอส
อืม
นะครับผม ต้องบอกว่าแค่ลำพังแค่ไปทำกรอบอย่างเดียวตอนปีกแบบเนี้ยก็เป็นแสนแล้ว
ครับ โอ้โห
นะตอนนี้เรามาลดราคาพิเศษเหลือแสนนิด
อืม
ถ้าลูกค้าอยากได้ต้องรีบมา
ๆใช่ครับต้องรีบมาครับ
มาเลยครับ
แอบถามว่ามีเยอะหรือเปล่า
ผม มีองค์เดียวครับ
มีองค์เดียว
องค์เดียว
ต้องรีบมานะ
ค่ะ
Limited
limited มากครับผม
ขอห้อยก่อนได้ไหม
พี่ใหญ่พี่ใหญ่เอาหมดเลยนะ
เนี่ยแล้ว
ตั้งแต่สร้อยเมื่อกี้นี้แล้วนะ
ฮะ
ขอบพระคุณมากนะคร
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับเยี่ยม
ับ
ขอบคุณครับ
มากเลยครับเยี่ยมมากครับ
มามามา
ของสวยมาก
มาต่อการกับอีกหนึ่งแบรนด์ของเรา
ค่ะ
ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้อู้นี่สวยจัง
โอ้โห
นี่สวยจังอู้
อวารอนนะค
อันนี้ดีไซเน
อาวารอนของ
ะ
อร์
เรา
ไซเนอร์
ค่ะ
ครับ
อนุญาตนะครับอ่าน้องเบ้เราเบ้ฝากถือ
โอเค
เออบ้าง
อ่ะ
ไมค์ให้กับให้กับของเราหน่อย
ได้
อ่
ฮะ
เลยให้คุณพี่นะคะ
า ครับ
ค่ะ
พี่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คืออวารอนนะคะ collab กับคุณบัญชาค่ะ ซึ่งเป็นสีเอ่อซึ่งเป็นศิลปินสีน้ำค่ะ
อืม
ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกเลยนะคะซึ่ง
โอ้สวยจัง
เป็นเอ่ออยู่ในสมาคมสีน้ำนานาชาติค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้โฮ
นี่คือเป็นภาพวาดของคุณบัญชาค่ะ
ครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเครื่องประดับของเราค่ะ
โอ
อย่างตัวนี้นะคะเป็นใช้เป็นเอ่อตัวเรือนค่ะ
้
เป็นเงินแท้แล้วก็
ครับ
เอ่อตัวพลอยเป็นบุษราคัมค่ะ
อ
อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆจะมีสามเฉดสีด้วยกันนะคะซึ่ง
ืม อ่าใช่
มาจากแรงบันดาลใจมาจากภาพวาดค่ะ
มันก็มีหลายเฉดเนาะสำหรับสีของงาน
อืม อ่าฮะ
ใช่
ศิลปะอย่าง
ก็มีเหลือง
ค่ะ
เงี้ยนะคะ
ทองอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อะฮะค่ะ
มีเหลืองแม่โขงอย่างนี้ แล้วก็ใช้พลอยไทยมาทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นทั้งแบรนด์ไทยของเราเป็นแบรนด์ไทยด้วย แล้วก็เป็นศิลปิน้
โอ
ไทยที่เป็นระดับโลกอะค่ะ
ครับ
อ๋
มา
อืม
นอกจากจะเอ่อนอกจากจะเป็นเครื่องประดับสวยงาม
อ
แล้วก็
ครับ
ยังมีคุณค่าทางศิลปะด้วยค่ะ
โอ้โหเรียกว่ามีแรงบันดาลใจนะ
โอ้โฮน่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็พิเศษมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า
ฮะ
อะไรเอ่ย
ซื้อเอ่อ
<laughs> ซื้อจิวเวลรี่ของเราเหรอคะ
เอ่อ ซื้อจิวเวลรี่ของเรา
โอ้
ค่ะ
ค่ะ จะได้รับ
โอ
ภาพเอ่อซึ่งซึ่งเป็นสำเนานะคะ
้
แต่ว่าจะได้พร้อมกับลายเซ็นของ
ครับ
ว้าว
อาจารย์ลายเซ็นจริง
ครับ
แอบเห็นว่าพี่ใหญ่ตาโตเลย
ไปด้วยค่ะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ชอบ
พอเห็นภาพวาดศิลปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เข้าห้องทำงานพี่ใหญ่
เดี๋ยวผม
พี่ใหญ่ชอบมาก
กรอบรูปเต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอมา collab ด้วยได้ไหม
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากคุณผู้ชม โอ้โห
คิดไม่แพงพี่ใหญ่บอก
ค่ะ ใช่
แล้วฝั่งนี้ล่ะครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นเช่นเดียวกันค่ะ เป็นแรงบันดาลใจค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า
ฝั่งนี้สวยจังเลยอ่ะ
เวเวนิสค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแบบเอ่อสถาปัตยกรรมยุโรปอย่างเงี้ย
โอ้
โอ
ค่ะ แล้วก็ได้
อ๋อ
้
แรงบันดาลใจมาจากน้ำสีน้ำสีทองฟ้าของ
มา
ครับ
ภาพวาดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ แกะออกมามาเป็นเครื่องประดับค่ะที่ unique แล้วก็มีชิ้นเดียวค่ะ แล้วก็
อืม
อันนี้ก็คือเป็นท่าเรือค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะเอาความของของภาพอะค่ะมาเล่นลูกเล่นให้กำไลแบบมีความมีลูกเล่นแล้วก็แตกต่างไม่เหมือนใคร
อืม อ่าฮะ อืม
ก็คือเอาธีมเอาธีมมา
การทำงานแต่ละขั้นตอนก็ยากมากด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือเอ่อศิลปินก็จะมาช่วยในการดูเรื่องของ inspiration ในืการออกแบบเครื่องประดับด้วยค่ะ
อ ม
ก็คือได้แรงบันดาลใจจากวิวอันเนี้ยนะฮะ
อันนี้สุดยอดมาก
ใช่ค่ะจาก
จากวิวนี้แล้วถอดมาเป็นคอนเซ็ปต์ของตัวเครื่องประดับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับ
โอ้โฮ
อันนี้อันนี้ถือเป็นทิศทางหนึ่งเลยนะของการ develop jewelry เพราะว่ามัน
อ่า
น่า
อ่า
เป็นเรื่องของการสร้าง
สนใจ
สร้างเอาสร้าง story นะ
story เป็นเป็นให้มันมี
ดีมาก
อือฮึ
คุณค่านะครับ
เลย
โอ้โฮ คุณผู้ชม
อืม
น่าจะเอาธีมของเมืองไทยนะวัดวัดอะไรเงี้ยมา
ครับ
อ้อๆ
ถอดเป็นจิวเวลรี่นะ
วัดวาอาราม
ค่ะ
ใช่
โบสถ์
ครับ
ใช่ใช่
วิหารต่างๆน่า
โอ้โฮน่าน่า
เออ
สนใจน่าสนใจ
สนใจนะคะ
โอ้นี่ดีนะ
นี่คุณใหญ่มีเวลาว่างพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ฮะมาฮะ
อืมอืม
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ
มาเลยฮะ
อย่าลืม
พี่ใหญ่
ได้เลยฮะ
ภาพวาดเยอะมาก
ท่านนี้นะคะ
อย่าลืมมา
ไว้ไว้อย่างนี้
collab พี่ใหญ่
ศิลปิน
ต้องต้องชวนกันเดินสายกับเรา
เข้ามา ได้ได้เลยครับ
นะครับเรา เราทำเราทำบูรณาการต่างจังหวัด
เดี๋ยวเอาศิลปิน ได้เลย
ใช่เลย
เยอะมากเรามี
โอ้โหเยี่ยมมาก
ผอ
เรามี จี ที มาเหนือ
อือฮึ
ครับ
เสน่ห์ใต้
อ่า
อ๋อ
อีสานโมเดิร์น
อ๋
โอ้เราก็มีต่าง
นะครับ
อ
จังหวัด
เราลงไปเนี่ยเราพยายามพัฒนาผู้ประกอบการ
โอ
ค่ะ
นะครับ
้น่าสนใจน่าสนใจ
พัฒนาเรียกว่าเป็น product development เขานะครับเราเอาดีไซเนอร์ที่ระดับดังสุดของเมืองไทยลงไป
ครับ จุดเด่นของแต่ละภาค
โอ้เยี่ยม
ค่ะ
นะครับ
มากเลย
นี่แหละครับอวารอน
แล้วก็มีเงื่อนไขอันนึงก็คือการ develop ทั้งหมดเนี่ยต้องคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดแล้วมา
เยี่ยม
อืม
สร้าง story พาเขาไปออกบางกอกเจม
เยี่ยม
ค่ะ
อ๋อ
ปีนี้เราจะพาไปออกครีเอทีฟนคร
ว้าว
เพราะปีนี้เราโฟกัสไปที่เสน่ห์ใต้
ครับ
อ่าฮะเออโอ
เยี่ยมมากเลย
แต่ละภาคก็คือเป็นธีมของ
เค
มา
แต่ละภาคนะ
มากันต่อ
ค่ะ
เราเราตั้งธีมขึ้นมาเลยครับ
ครับ
เยี่ยมเลยอะค่ะน่าสนใจ
อย่างเหนือเหนือนี่เราใช้ จีที มาเหนือนี่สี่
อะไร
ครับ
ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดี๋ยว
จนตอนนี้นักการเมืองไปหาเสียงใช้มาเหนือด้วย
อ๋อ เดี๋ยวไปด้วย Shop Channel ไปด้วย
ครับผม
เดี๋ยวพาหนูไปด้วยโอเคค่ะ
อ่ะ มาต่อกัน เราพลาดกล่องนี้ไม่ได้ซุ้มบูธนี้ไม่ได้พี่ใหญ่ครับ
คุณใหญ่ค่ะ
อะไรฮะ
ซุ้มนี้เลยค่ะ
ทำไมฮะ
ความพิเศษ
Shop Channel
ของเราเองเลย
เดี๋ยวให้ลูกค้าช็อปกันก่อนเดี๋ยวตอนท้ายผมมา
นี่
ในนี้
อ่าโอเคได้คือวันนี้
ราคาพิเศษนะ
ของเราก็มีเหมือนกันที่มาแนะนำ
ครับ
นะคะก็คือมีทั้งงานทองงานมุกเนี่ยงานจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
คุณใหญ่ก็คือของเราก็
อืม อลังมาก
เสียงตอบรับดีเหมือนกันในวันนี้
ใช่ไหม
แล้วก็สินค้ามีจำกัดด้วย
อืม
จำกัดค่ะอือหือ
เพราะราคาพิเศษ อ่าอย่าพลาดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะอ่า
อันนี้เห็นบอกทาง buyer เราเนี่ยไป select มาเลยนะ
ถูกต้อง
จากจากจากกลุ่มของเราเนี่ย
อ่าฮะ
เอามาเรื่องงานนี้โดยเฉพาะใช่ selective มากๆ
เลือกแบบ พิเศษ
คือคัดมาเลย
นะฮะ ใช่
ค่ะ
ราคาดีมากด้วย
ใช่ใช่ใช้ราคาดีมาก
ต้องแอบต้องแอบดูราคาเขาบอกว่าพิเศษมากเนี่ยเบลก็ใส่อยู่ค่ะพี่ใหญ่เนี่ยที่ที่หนูใส่ก็เป็น
อ๋อ ไม่น่าทำไมวันนี้สวยเป็นพิเศษ
วิ
เอ
วันนี้
แล้ววันอื่นนะคะ
๊ะ
วันนี้ก็สวยอยู่แล้ว
โอเค
มาต่อกันนะครับ
โอเคไปต่อค่ะ
อีกหนึ่งท่านที่เราเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีกับพี่หน่อยของเรา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิจ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เจริญนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้กิจเจริญนะคะ เราก็เอาเซตมรกตมาฝากทุกครั้งที่มรกตมาทีไรนะคะ
อืม
ครับ
กิจเจริญมาทีไรมรกตจากแซมเบียต้องมาด้วยนะ
ว้
อือหือ
คะ
าว
ค่ะ
แล้วเซตนี้นะคะ เรามาดูเลยว่าราคาพิเศษมากๆนะคะใครที่ดูอยู่นะตอนนี้บอกเลยว่ามีชิ้นเดียวเท่านั้นเพราะงานนี้เราส่งออกเท่านั้นเองนะคะกิจ
ครับ โอ้ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเซตเนี้ย masterpiece
ก็คือข้างหน้านี้เลย
ใช
อือ่หือค่ะ
ค่ะเซตมรกตซะตอนนี้งานเมืองคานเราก็จะเห็นนะคะ ว่ามรกตมาอันดับ
ค่ะ
ถูกต้อง
แรกเลยนะคะสำหรับวันนี้กิจเจริญก็นำมาฝากด้วย
พี่หน่อยครับของเราคือเป็นเซตเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือจะซื้อเป็นแยกก็ได้นะคะ
อ่ะก็ได้พิเศษ
ค่ะ
อ่า
เลยสำหรับที่นี่นะคะ
ใช่ ค่ะ อย่างสร้อยสังวาลนี้นะคะ
ครับ
ราคาถ้าขายออกส่งออกแล้วนะคะ ราคาอยู่ประมาณ สามแสนกว่า แต่วันนี้พิเศษมากๆเหลือแค่
อืม
หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
เดี๋ยวก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสามแสนหรือแค่หกหมื่นบาท
โอ้โห
ใช่ค่ะวันนี้พิเศษ
น้องเบล
ค่ะ
มากๆนะคะ
ของที่คู่ควรกับเบล
หัน
ใช่
เราเจอ
กันไหม
แล้วค่ะ
แล้ว
หันกันไหม
พี่เอาสร้อยเบลเอาแหวน
<laughs>
ฮะ
ค่ะ
จะสวยจริง
มา
เขาบอกเส้นเดียว
สวยจริง
ต้องรีบมา
ครับเขาบอกเส้นเดียว
มีเส้นเดียวด้วยมีเส้นเดียวด้วย
ส่วนสร้อยข้อมือนะคะถ้าส่งออกแล้วก็ราคาอยู่ประมาณ
ค่ะ
สามแสน กว่าเหมือนกัน แต่วันนี้ราคาแค่
อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น
ราคาคือสามเท่าตัวเลยนะเรียกว่าลดเยอะมากๆเลย
ใช่ ค่ะและกิจเจริญเราไม่มีหน้าร้าน
คุ้มจริง
เราส่งออกแล้วก็ขายที่นี่ที่เดียวค่ะ
เป็นผู้ผลิตอย่างเดียว
โอ้โห
ค่ะ
ยินต้องบอกให้ผู้ชมทางบ้านรีบมาแหละว่าอ่า
คุณผู้ชม เวลาเราเจอกันนะจะเจอว่าราคาก็คือแบบหลักแพงกันนะสามแสนแสนกว่าอย่างนี้แ
ใช่
ค่ะ
ต่วันนี้คุณครับเหลือหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าเหลือแสน่กว่าอย่างนี้ต้องรีบมานะ
ถูกค่ะ ใช ค่ะ
ใช
ใช่
แล้วของ
่
แล้วค่ะ
อย่างนี้พี่หน่อยปกติแล้วอะก็จะไม่เอามาฝากในช่องด้วยทำไมก่อน
ค่ะ ค่ะ ปกติแล้วนะคะ เราก็จะเป็นงานเงิน เก้าสองห้าแต่วันนี้พิเศษมากๆ
อือฮึ
เป็นงานที่บอกว่าครั้งแรกของที่นี่เลยทางแบรนด์กิจเจริญก็เลยนำงานที่บอกว่าพิเศษจริงๆมาฝากด้วยกัน
ครับ จัดงานทั้งที่เลย
ใช่
ถ้าวินถามว่าจุดเด่นของแบรนด์กิจเจริญคืออะไร
ค่ะ เป็นงานพลอยเก่า อาการเผาแบบเก่าเลยนะคะ
อือหือ
เป็นงานเผาแบบโบราณเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้มีแค่เซตมรกตนะคะ เรายังมีไพลินทับทิมนะคะ และงานผ่าหวายอีกด้วย
โอ้โ
ครับ
แล้วงานของทางกิจเจริญเขาเก๋นะคะ
ห
ค่ะ
อืม
เราว่าเขาจะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยผสมกับความเป็นยุโรป
อ่าฮะอิตาลีเข้ามาด้วย
มันก็เลยดู international
ใช่
ค่ะใช่เนี่ยงาน
ค่ะ
อืมสวยงามสวยงามอ่ะ
งานเก๋มากอุ้ย
ค่ะ
ก็
ได้ครับ
ปังปังปังขอบคุณมากเลยนะคะ
แวะมาชมได้ขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยวแวะมา เดี๋ยวแวะมา
ทางกิจเจริญได้เลยและ
อ่ะ มาต่อกับทางฝั่งนี้
และและ
อะไรครับพี่
คนนี้ก็คุ้นเคยพี่ยูกิของเรา
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับผม
ะ
เจอกันเมื่อเช้าตอนไลฟ์เนอะวันนี้มาด้วยนะคะ
ใช่เลย
ก็วันนี้ Panda Jewelry นะคะ เรานำสินค้านะคะ ระดับส่งออกนะคะ มาให้คุณผู้ชมนะคะ แต่ละชิ้นก็คือวันนี้มาโชว์แค่ชิ้นเดียวเพราะ
ครับ อื
อืม
ฉะนั้น
ม
มีโอกาสนะคะ ท่านละหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของจับจองเฉพาะท่านนั้นเลยจริง ๆนะคะ
โอ้โห
มีหนึ่งเดียว
ใช่ค่ะเรียกว่าใช่พอเลือกเจ้าของสินค้าขอ
พลอยเลือกเจ้าของ อื ม
<laughs>
งเรานะคะ ก็วันนี้นะคะเรานำนะคะ
ค่ะ
เป็นเนี่ยเอ่อเป็นมรกตนะคะ
ไหนตัวเด็ดเลย
Emerald Cut
โอ
Original Cut นะของเรา
้ ครับ
ในราคาที่พิเศษสุดๆนะคะลด
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
ประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้จากห้าหมื่น
โอ้
กว่าเหลือแค่ สามหมื่น เกือบครึ่ง
ห้าหมื่นกว่าเหลือสามหมื่น
ก็เกือบครึ่งอยู่เหมือนกัน
นะคะ ใช่แล้วก็น้ำหนักนะคะ
โอ้
ตรงกลางเนี่ยก็คือหนึ่งกะรัต
อ่าฮะ
up นะ
ค่ะ
โอ้โห
คะ แล้วประดับด้วยเพชร และที่สำคัญเป็นงานทองคำ
ครับ
อือ
ค่ะ
ทองคำ
เก้าเค
หือราคาดีมากเลยนะ
ด้วย
ใช่ค่ะวันนี้เรานำมาทั้งพลอยเขาเรียกว่าเนื้อแข็งเนื้ออ่อนนะคะ
พิเศษมากเลย อืม
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองอย่างเลย คือเลือกสีสันได้ตามคุณผู้ชมเลยค่ะอืม
โอ้โห บอกเลยว่าบริษัทเนี้ยแพนด้า
ค่ะ
เราเคยไปเยี่ยมชมมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คุณครับกว่าจะเสร็จสรรพหนึ่งชิ้น ต้องผ่านฝีมือบุคลากรเนี่ยนับ สองพัน คนพี่ใหญ่ เยอะมากเลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
คิว ซี แล้วคิว ซี อีก
อืม แล้วแพนด้าก็อยู่กับช็อปนะคะ มาตั้งแต่เริ่มแรกต้องขอบคุณคุณช็อปมาก
เหมือนกัน ใช่ ใช่ขอบคุณด้วย
อ่าขอบพระคุณ
นะคะ
ขอบคุณ
มากเช่น
ที่
แพนด้านะครับ
เดียวกัน
ให้โอกาส Panda Jewelry นะคะ
ครับ
แล้วก็แบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facet นะคะ Diamond Show ว่าวันนี้ก็เป็นเจมส์วีว่าด้วยค่ะ
ครับ อืม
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 แอบเห็นสร้อยด้วยแหละ เรื่องของเรื่อง
แหมเมื่อกี้มีแย่งกันนะอืม
แอบเห็นสร้อยเส้นนี้ด้วยแหละ เมื่อตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมายังคงสามารถช้อปปิ้งต่อได้
ใช่ค่ะ อือฮึ
เพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
ในช่องของเรา
วันนี้รายการเราเป็น Jewelry Day ด้วย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ทางไลฟ์สดก็จะได้ช้อปปิ้งจิวเวลรี่เหมือนกัน
ถูกต้อง
อือฮึ
อ่าราคาพิเศษเหมือนกัน
อืม
ใช่
ครับ
นะคะ
แล้วค่ะ
สวยไหมคะ
อืม
สวยมากค่ะ
หมายถึงแหวน
ขอยืม
ใช่
ไม่ใช่คนเหรอคะ
คนก็สวยนะคะน้องเบลก็สวย
ยิ่งใส่ยิ่งสวยเนาะ ขอบคุณมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากนะคร
ครับ
แพันด้าจิวเวลรี่
บ มา เรามาต่อกัน
อันนี้ค่ะ
กับทางฝั่งนี้นะ
อืมโห
ครับ
จี ไอที
เอ้ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
G นี่ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยจี
อ่ะฝั่งนี้ก่อนขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ไอ ที ของที ไอ ทีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็จะงงว่าจี
ใช
เอ ที เป็นร้านขายของด้วยหรือ
่
อ๋อ
อ่ะเรามี
เปล่า
เหรออ่ะมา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 
ใช่
อ่า
มามา
ทางผอท่านท่านยกบูธมาเลยวัน
จริงๆ ครับ
ครับ
นี้
ครับ
ค่ะ
ยังไงครับคอนเซ็ปต์เนี่ย
จริงๆจริงๆเราจะมีเป็นร้าน Jewelry Concept Store นะครับ
อ
อ๋อ
โดยืให้ผู้ประกอบการที่เราลงไปพัฒนาเขาเนี่ยในภูมิภาค
ม ค่ะ
เป็น window ให้เขาขายของนะครับ
โอ้
อ๋อ
โดยเราเปิดช็อปอยู่กลางกลางสีลมเลยที่โชว์รูมเรา
สวยจัง
ครับ
นะครับอ่ะเชิญน้องอธิบาย
อืม
ค่ะ
ให้ฟัง
ซึ่งในสิ่งที่เรามาจัดจำหน่ายเนี่ยค่ะ ในตัวของเครื่องประดับของเราเนี่ยก็จะมีการการันตีโดยใบ cer ค่ะ อย่างที่ผอได้แจ้งในตอนแรกนะคะ
อืม
และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีผลงานที่พัฒนามาแล้ว อย่างในตัวด้านนี้ของ Joy Jewel ก็จะมีลักษณะของงานชนเผ่านิดนึงมีการถักนิดนึงสำหรับคนที่ชอบชอบหยกโดยเฉพาะเลย
อื ม
แล้วทางนี้ก็คือว่าจะมีหลากหลายมากเลยค่ะ
อืม
พอมาในงานนี้ก็คือตั้งแต่ระดับหลักพันถึงหลักหมื่นค่ะตัวราคาย่อม้เยามากเลย
โอ
แล้วมั่นใจได้แน่นอนว่าเป็นของแท้แน่นอนค่ะ
อืม
อย่างอันนี้เราไปเราไปเจอเขาอยู่ที่แม่สอดนะเขา
วันนี้คือเราเน้นหยกเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ถักพวก
อืม
งานถักทั้งหมดนะฮะแล้วก็ขาย local พอตอนหลังเราก็เอามาเริ่ม develop
อืม
อือหือ
เขาขึ้นมามีดีไซน์มีสไตล์หยกพม่า
ขออนุญาต
อุ้ยโทษค่ะอย่างเงี้ยเหรอคะ
กับทั้งหมด
พี่ใหญ่ถูกใจเส้นไหนเอ่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่คอนเซ็ปต์น่าสนใจ
ใหญ่ชอบแน่เลย
ซึ่งนี่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วราคาก็น่ารักมากเลย
ไม่ค่อย
ก็เอางานถัก
ค่ะคุณยาย
ได้เห็น
แต่กลายเป็นถัก
ครับ
นี่แทนหยก
เออมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็
อ๋อเป็นการถัก
develop อันนี้รู้สึกไม่ได้เอามาเขาใช้ใยกัญชากับใยกัญชง
ยากันชงค่ะ
เออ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  in trend นะ
ถักขึ้นมาโดยล้อมพวก
ใช่ค่ะ
อืม
พวกตัวพลอยดิบนะฮะไม่ได้เจียไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งพอไปออกงานบางกอกเจมเนี่ย
อืม
ตอนแรกเขาขายอยู่เส้นแปดร้อยเก้าร้อยแล้วพอไปถักงานตรงนั้นฝรั่ง
ฮะ ค่ะ
ครับ
ผมบอกตั้งราคาสูงเลยบอกสองหมื่นฝรั่งสั่งกันแบบ
เยอะมาก
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือถักแทบไม่ทันเลยค่ะ
โอ้ดีมากเลย
อื
ต้องคอน
ม
ซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
ครับ
ค่ะก็ใช้แค่ความเหนียวอยู่อัญมณีค่ะ
แล้วก็ใช้ฝีมือพิถีพิถันมากๆ
อือหือ
ใช่ใช่
ด้วยเยี่ยม
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าแบบหลากหลายอันเนี่ยจะเป็นหยกแกะสลักนะคะ
อันนี้อันนี้จะเป็นหยกมากกว่างานถัก
อืมชอบอันนี้ชอบอันนี้มากๆเลยเนี่ย
ใช่ ดูสิคะความละเอียดของเขาก็คือว่าหยกสามารถแกะสลักได้เขาบอกว่าเพชรแข็งที่สุดนะคะ
ครับ อืม อื
ใช่
หยกเราก็เป็นราชาเหมือนกันก็คือ
ม
ค่ะ
ราชาของอัญมณีที่มีความเหนียวที่สุด
โอ
นะคะ
้แล้วก็เย็นมากด้วย
ในเรื่องของการแกะสลักใช่ใช่ค่ะ จะมีความเหนียว
เก่งมากเลย
ชอบอัน
ใช่ใช
อ่ะคุณ
นี้อ่ะ
่คน
พี่สวยม
แอบถามแอบแอบถาม
ทำงานฝีมือดีเลย
าก
ราคาได้ไหมเอ่ย
ราคานี้
ถูกใจส่วนตัว
ราคานี้แบบวงนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ
วงนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็สักประมาณหลักหมื่นนิดๆค่ะ
โอ
จริงเหรอ้
ใช
ยคุ้มอ่ะ
เอาละได้ละ
่
โอเค
ได้งาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ฝีมือขนาดนี้
เดี๋ยวจองไว้ก่อนนะเดี๋ยวจองเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ได้เลยค่ะ
<laughs> ต้องจองต้องจอง
อย่าแย่งกันนะต้องแย่งกัน
พี่ใหญ่นี่คือชอบตลอดเลยนะทุกชิ้นเลยนะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มามุทอมาการขอบพระคุณมากนะครับ
อีกหนึ่งบูธในวันนี้ที่ให้
มาเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
เกียรติมาอยู่กับ
สวัสดีครับ
พี่ขออนุญาตนะ
เรา
สวัสดีครับอันนี้แบรนด์ดังแบรนด์
ครับ
บูธใหญ่เลย
ดัง
ครับ
อันนี้อันนี้ต้อง
Beauty Gems คุณพี่ค่ะ
ต้องบอกว่า
ค่ะวันนี้
เมื่องาน celebrate ของของ พระเจ้าชาร์ลที่สามใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าคิงชอง
พระราชินีจากสเปนเนี่ย
อืม
สร้อยถักมาเนี่ยของ Beauty Gem
อืม
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยยังไงครับ
เป็นทับทิมใช่ไหมครับ
เอ่อก็
วันนี้มีอะไรนำมานำเสนอทางลูกค้าเราบ้างคะ
ก็คือ Beauty Gem ทุกคนอาจจะรู้จักเป็นในราคาหลักเป็นล้านหรือว่ากี่หลักก็ตามใช่ไหมแต่
อือหือ
Beauty Gem มาหลักพันนะ
วันนี้อยากนำเสนอมากใช่ค่ะมีหลักพันหลักหมื่นแต่ว่าที่พิเศษมากๆเลยเพราะมันคือพลอยไทยค่ะที่เราได้เก็บสะสมมานานมากๆเลยที่เดี๋ยวนี้บ่อไทยก็เริ่มไม่มีแล้วใช่ไหมคะก็เลยอยากนำเสนอวันนี้นะคะก็มีตัว
ครับ อือฮึ ครับ
Star Sapphire Black Star Sapphire เลยค่ะที่เป็นตัวเด่นของเราวันนี้
ดูขาครับดูขา
โอ
เลื่อน้สิบ เค นะคะ
กล้องซูมได้ไหมคะ
ซูมซูมได้ไหม
อือฮึ
ใส่ไปก็ได้นะ
จะเป็น Black Star Sapphire ที่ถือว่าเป็นพลอย่ที่หายากมาก
ใช ค่ะ ใช่แล้วมาจาก
แล้วมันก็ธรรมชาติมากด้วย
คนไทยด้วย แล้วก็ด้วยฝีมือคนไทยด้วยนะคะ ที่ประกอบ
อ่าก็จะมีเป็นขาสีทองขึ้น
อืม
ใช่ค่ะขาสีทองชัดทุกเม็ดเลยค่ะ
มา ขาครบไหมเนี่ย
ขาครบครบแปดขา
เดี๋ยวขำอะไร
ขาดขาหรือเปล่า
หมายถึงขาของพลอย ขาของพลอย
นอกจาก Black Star Sapphire ก็ยังมี Blue Sapphire จากกาญจนบุรี
ครับ โอ
Ruby จากจัน้ทบุรี แล้วก็เขียวสองจากจันทบุรีด้วยค่ะ
ขาเนี้ยสารภาพว่ามาตอนเช้านะ วินพุ่งมาก่อนเลยแล้วบอกเลยว่าทำไมราคาพิเศษจัง
แล้วดูราคานะคะ
ทับทิมสยาม
ตกใจราคามากเลยคุณ
ใช่ค่ะ
เขียวส่อง
พี่
แล้วก็ไพลินของ
มีรถไฟ
ใช่
การ
ใช่ก็คือ
ราคาแค่หลักพันไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
ใช่อยากจะมาแนะนำตัวเป็นน้องใหม่ของ Shop Channel อะค่ะเลยอยาก
อ
โอื
จะมา
ม
้
ให้รู้จัก Beauty Gem ในทาง Shop Channel
สนใจทับทิมสยามอ่ะแต่เจาะหูข้างเดียวอ่ะซื้อข้างเดียวได้ไหม
ค่ะต้องจอง ต้องจองเอออีกคู่หนึ่งให้เพื่อนที่รู้จัก
พี่ใหญ่หายกันไหมพี่ใหญ่
แบ่งครึ่งกัน
ยอม ยอม
พิเศษ
ได้
ใช่แล้วก็มี
มากเลย
limit แค่สิบคู่นะคะ
โอ้โห
อ๋อมีจำกัดด้วยต้องรีบมา
ใช่ค่ะ
อ่ะฮะ
เหมือนกันนะคะวันนี้
แล้วงานที่บอกว่ายิ่งใหญ่เลย มีโชว์ของเราไหม
อ่ะ
แบบอลังการอลังการเลย
เชิญตู้นู้นเลยนะคะ
นั่น อย่างเช่น
นี่คุณผู้ชม
น้องนกยูง
นี่
ขอโทษนะ
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
เมื่อกี้แอบเห็นบูธข้างๆเขามาใส่ถ่ายรูปกันอยู่สำหรับวง
เปิดเปิดได้เลยนะ
เมื่อกี้น้องเบลแคส
นี้ ค่ะ
ยินดี
ป้ายเขามาสมัครเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ
อ๋ออ๋อเหรอ
กับน้องนกยุงนี้
เหมาะกับคุณป้ายอยู่เหมือนกันนะคะแคสคุณป้าย
ลองไหมคะ ได้เลยก็จะ
มาเบลลี่
สวยมาก
ฝังเพชรข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ
เบลลี่ของเรา
โอ้ยมือมือสั่นแล้วค่ะ
นี่ค่ะลองค่ะ
สวยมากขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะ
ใส่ก่อนแล้วค่อยบอกมูลค่า
โอ้โหแต่
อลังการงานสร้างมาก
มี detail ข้างหลังด้วย
สวยมากก็คือแบบ
ๆด้านหน้าด้านหลังคือเราฝังเพชรหมดเลย
ใช่ ใช่
อือหือ
เป็น
ค่ะเรา
เป็น
ไงบ้างครับ
ก็จะ
นางพญาเลยค่ะ
วงนี้
วงนี้ก็จริง ๆ แล้วเราเป็นคนแบบ Beauty Gem ทำ object เยอะใช่ไหมคะ ตั้งแต่เนี่ยค่ะ อย่างเช่นเอ่อเรือเจ้าพระ
สุพรรณหงส์
สุพรรณหงส์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยเราเลยชอบทำเอ่อดีไซน์ที่เก๋ๆที่แบบมีรายละเอียด อย่างเช่นนกยูงมีผึ้งมีอะไรก็ตามแล้วแต่ค่ะ
อือหือ
ครับ
อันนี้สวยมากๆเลยอ่ะ
ของเรานี่คือเป็น High Jewelry เลยไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่เราทำ mass ด้วยส่งออกด้วยค่ะให้ต่างประเทศ
อื
เราทำ
ม
เอ่อ cover หมดเลยค่ะ
ค่ะเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆ
ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
นี่คือซุ้มของ
น้องเบล
Beauty Gem
คือน้องคือน้องกลับมา
ค่ะ <laughs> เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะงานโชว์เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ
ล้านสี่ค่ะ
ร้าน
ขาอ่อนเลยค่ะ
ร้านสี่
ทวนทวนค่ะทวนทวน
ลันสี่โอเคขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมาก นะครับ
Beauty Gem ของเรานะคะอนุ
ค่ะ
อืม
คืนให้ละกัน
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
มาไปด้านนี้กันหน่อยนะครับ
ด้านนี้กันหน่อย เวลาใกล้หมดพอดีเลยค่ะคุณใหญ่
ก็ถือว่าเป็นความที่พิเศษมากๆอ่ะฝั่งนี้เลยครับอื
อ่ะโอเคอ่ะด้านนี้แหละด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เป็นไงบ้างคะ
ม
วันนี้
งานในวันนี้ของเรา
ตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าคุณใหญ่เพราะว่าเนี้ยเป็นเป็นครั้ง
ครับ
ครับ
แรกของเราด้วยอ่ะฮะ
ใช่ครั้งครั้งแรกก็
นะครับทางนี้นะครับน้องเบลอยู่ฝั่งนี้เลย
ใหญ่เชิญชวนหน่อย
ได้ครับก็ฝากนะฮะยังมีเวลานะ
ค่ะ
ครับ
ฮะถึงสี่โมงนะครับ ให้เวลาแค่ หก ชั่วโมงนะฮะวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ที่จะมาช็อปจิวเวลรี่ที่ที่สตูดิโอของเรานะครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Shop Channel ไม่เคยทำนะฮะ มากันนะครับ ราคาพิเศษต้องมาที่ที่ช็อปที่สตูนี้เท่านั้นนะฮะราคานี้ที่โชว์นะครับ
สโลค่ะ อือหือ
นะฮะพลาดไม่ได้ครับ
ค่ะ พลาดไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นราคาแล้วหลายบูธเรียกว่าพิเศษมากเลย
พลาดไม่ได้เลย ถูกต้อง อืม
นะคะในวันนี้
แล้วก็หลากหลายราคาด้วยตั้งแต่แบบว่าหลักพันหลักหมื่น
อือหือ Exclusive ค่ะ
หลักล้านก็มีเหมือนกัน
ใช
ครับ
น้องนก่ยุงจะไปอยู่กับใครต้องรีบมานะ
ค่ะผอเราต้องมาเนาะนิดนึงสั้นๆได้ไหมคะผอสุเมธคะ
ครับผม อันนี้อันนี้ก็
ค่ะ อ่า
ครับในในกลุ่มของจิวเวลรี่ที่มาออกที่นี่นะครับผมก็อยากจะบอกว่าเรากับ
ค่ะ
Shop Channel เนี่ยก็มีความร่วมมือกัน
อือหือ
ในเรื่องของการที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับหลายๆร้านที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ได้ผ่านการตรวจสอบได้ผ่านการสมัครเป็นสมาชิกนะฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คิดว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับโครงการนี้เป็นอย่างดี แล้วก็คิดว่าทาง Shop Channel ก็คงจะมีซัพพลายเออร์รายใหม่ๆที่เข้า
ครับ
ค่ะ
มาร่วมนะครับเพราะว่าเป็นน่าจะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่จะเป็น
อ่า ครับ
Talk of the Town ของวงการจิวเวลรี่เราต่อไปครับ
ครับ ถูกต้อง
โอเคเลย
อ่าฮะก็ถือว่าวันนี้คือครบถ้วนสมบูรณ์แบบดี
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทั้งสองท่านมากๆด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับรีบมาช้อปปิ้งกันนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวเราขอตัว ไปช้อปปิ้งกันแล้วนะค
สวัสดีครับ
จิวเวลรี่ Pop-up Store นะครับ
ะ
Shop